รายการนี้ทำเพื่อความบันเทิงและขอต้อนรับสู่ปีใหม่ สองพันสิบสี่
Sim. Twist. Listen, listen, yo, yo. When I get to busting bars and rocking mics, dropping hearts, I clock the hype. I'm feeling superhuman when the beats a rocket mic. Jump on top it with my pocket knife. Unscrew locks from the top spot, causing it to drop in flight. Where to?
ฮัลโหลกาสวัสดีครับ ก็อยู่กับผมอะ EVH ที วี ก็อยู่กับผมอะ EVH นะ จะมาโปรโมทเซิร์ฟวันพีซกันนะครับ อ่า จะมาโปรโมทเซิร์ฟกันนะว่าวันเซิร์ฟวันพีซนี่มีอะไรมั่งแต่แม่งก็โคตรแหลกนะแม่งโหลดผมโหลดตัวทำไอคอนอยู่ เขาหรือว่าโลโก้ฮะ โคตรแหลก โอ้โหโคตรแหลกอันนี้อันนี้โพยายเบ็ดนะครับ พี่เบิร์ดโพยายเบ็ดนี่คือชุดเกาะ ชุดเกาะชุดเกาะเอาชุดเกาะมันก็พังแล้วเอาดีกว่า เออ ผู้ร้ายเป็นตำรวจ จะผู้ร้ายก็วันเด็กด้วยก็มาแคส อืมโคตรแหลกฮะคือไหม อ่ามันเซิร์ฟที่ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟกันนะ ตอนรับวันเด็ก อันนี้คือ เอ้ยอะไรเนี่ย นี่ เอามันอยู่ข้างหลังนี้ ต้องรู้ให้ได้ อ่ามันอยู่ข้างหลังนี้มันมีอะไรไหม มามาเร็วสิ เร็วสิเร็วเร็ว แหลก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  โอ้แหลกมากครับ หมดโปรโมทโปรโมทเซิร์ฟโคตรแหลกเลย ผมมาโปรโมทให้แอดโอ้โหแอด ไอแอดปรับปรุงเซิร์ฟเถอะครับมันแหลกเกินอะ อันนี้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย นี่คือที่อะไร มันคืออะไรนี่มันคืออะไร what มันคืออะไร ใครตด what นี่ นี่ก็ shop shop ก็เข้าไปดูเองนะ shop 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 นี่ก็ประตู warp นะครับมาประตู warp ประตู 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 warp นี่คือประตูวาบประตูวาบ
ได้ป่ะ โทรไป คุยกับใคร
ประตูวาบนะคะ ก็จะไปเอ้ย ก็ผมก็แค่โปรโมทแค่นี้นะ ก็จะไปชมบ้านผม ไอ้โซใครโทรมาเนี่ย
เนาะอันนี้พ่อเสียไปข้างนอกไหมอ่ะ
คนโทรมา เอามาใช้เน็ต อ่า มาโปรโมทเซิร์ฟนี่คือบ้านผมครับ อ่านี่คือบ้านผมนะครับ นี่คือคนบ้านผมอะ นี่นี่คือคุณตำนานหนังหมาที่เข้ามาจากห้องไกลหน้าฮะ
หืม
นี่คือตำนานหนังหมาที่เข้ามาออกจาก อะไรครับคุณตำนานหนังหมา อะไรตำนานหนังหมา อะไร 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 แคสเกมอยู่ ได้ของอะไรมาเนี่ยไปงานวันเด็กมาเนี่ย เราไปซื้อไม้ใหม่มา อะไรเนี่ยปูนไม้เป็นไรเนี่ย แล้วก็บ้านผมอะ ผมก็จะให้ไอพีไว้ตารางภาค หนึ่งจุดห้าจุดสอง ครับโปรโมทเซิร์ฟนี่คือคุณตำนานหนังหมา นี่คือคุณตำนานหนังหมาครับ โอ้ใส่ พี วี พี แล้วนี่หว่า ติดใส่ พี วี พี มั้ง อ่าผมก็ขอจบโปรโมทเซิร์ฟเพียงเท่านี้นะครับอ่ะขอบคุณครับนะครับ